สวัสดีครับ วันนี้หลักทรัพย์บัวหลวงของเราก็มีคอนเทนต์ดีๆมานำเสนอนักลงทุนเช่นเคยนะครับต้องตอบว่าหลังจากเราได้ออกตัว BioTech Part หนึ่ง ไปเนี่ยก็ต้องตอบว่ามีเสียงตอบรับมาค่อนข้างสนใจค่อนข้างเยอะนะครับเราก็เลยได้มีตัว BioTech Part สอง ซึ่ง Part นี้จะต้องตอบว่าเราจะมีเรื่องราวน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆทางด้าน BioTech นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันด้วยอันแรกกันเลยนะครับ อันแรกนะครับตัว performance ของ BioTech นะครับต้องตอบว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี้ยจริงๆนะ BioTech นะมันอยู่ในประเทศไทยมานานแล้ว แต่ต้องตอบว่าภาพของ BioTech เนี่ยมันเพิ่งมาเห็นความสำคัญนะครับตลาดระดับโลกเลยเนี่ยเพิ่งตอนตอนที่มันมีโควิดเข้ามา ซึ่งโควิดเนี่ยเป็น catalyst หลักให้กับตัวของ BioTech เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตวัคซีน การผลิตยา หรือการรักษาต่างๆนะครับต้องตอบว่าตรงนี้นะครับเราจะดูจากรูปทางด้านซ้ายมือนะครับเราจะเห็นว่าตัวของ Market Size ของตัว BioTech ในอเมริกาเนี่ยภาพของปี สองพันยี่สิบ นะครับเราจะเห็นว่า Market Size เนี่ยอยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบแปด ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งต้องตอบว่าเป็น Market Size ที่เรียกว่ากำลังเติบโต แต่ว่าผ่านมาแค่ปีเดียวนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราจะเห็นว่า Market Size เนี่ยเติบโตขึ้นมาเกือบ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์เลยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นการเติบโตมาที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มันมีการ forecast นะครับว่าภาพของตลาด Market Size ใน Biotech ในอเมริกาเนี่ยจะมีการเติบโตประมาณ ซี เอ จี อาร์ กว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับซึ่งตรงนี้มันกำลังหมายถึงภาพ Market Size ทั่วโลกเหมือนกันนะครับก็ต้องตอบนะครับว่า Market Size ของตัว Biotech เนี่ยจะเป็นเรียกว่าหนึ่งอย่างใน sector ที่จะทำให้ภาพของ sector นี้มีความสำคัญในอนาคต อะไรคือความสำคัญที่ทำให้ Biotech คนหันมาสนใจกันนะครับ ก็ต้องตอบว่าเรื่องของผู้สูงอายุด้วย Aging Society เป็นหนึ่งเรื่องนะครับที่คนให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพ เรื่องของเอ่อการเจ็บป่วยร่างกายในอนาคต แล้วก็เรื่องของโควิดวัคซีนก็เป็นหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นประเด็นหลักที่ทำให้คนเนี่ยหันมาสนใจเรื่องนี้กันมากขึ้น แล้วมาดูตัวอย่างสำคัญที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องตอบว่ามันมีบริษัทหนึ่งนะครับ บริษัท Biogen เนี่ยเป็นคนผลิตตัวยารักษาโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งต้องตอบว่าตอนนี้เขาผลิตได้ปุ๊บเนี่ยคนก็เริ่มหันมาสนใจ แต่ต้องตอบนะครับว่าตัวยาโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคที่เรียกว่าไม่มียาใหม่มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว แล้วตัว Biogen เนี่ยเป็นหนึ่งคนนะครับที่เรียกว่าผลิตยาใหม่ แล้วยานี้ได้ผ่านการ เอฟ ดี เอ จากรูปทางด้านซ้ายล่างนะครับเป็นรูปของตัวราคาหุ้นนะครับ เราจะเห็นว่าทันทีที่ตัวของ Biogen เนี่ยได้รับการรับรองจาก เอฟ ดี เอ เอฟ ดี เอ ก็เหมือน อย.ของประเทศอเมริกานะครับเราจะพบว่าเนี่ยราคาหุ้นนั้นมีการ spike ขึ้นไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนั้น ซึ่งต้องตอบว่าเราจะเห็นนะครับว่าความสำคัญที่คนเนี่ยให้ความสำคัญกับทางด้าน Biotech เอง หรือว่าเรื่องการผลิตยาผลิตวัคซีนใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องตัวแปรสำคัญให้กับการเติบโตของวงการการแพทย์ในอนาคต เรามาดูตัวอย่างสำคัญนะครับเรียกว่า สิบ บริษัท Biotech ที่ใหญ่ที่สุดในในในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้จะรวบรวมจากหลายประเทศเลย บริษัทบริษัทแรกนะครับ Novo Nordisk นะครับ เป็นบริษัทเรียกว่าผลิตยาอินซูลินโรคเบาหวานโรคหัวใจ ให้กับเรียกว่าคนทั่วโลกเลย ซึ่งบริษัทนี้เป็นบริษัทที่เรียกว่าอยู่มานานและอยู่มาหลายหลายปีและถูกผลิตตัวอินซูลินต่างๆ บริษัทนี้ก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่เขาจะเรียกว่าคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆ ยาใหม่ๆเกี่ยวกับทางด้านของโรคเบาหวานโรคหัวใจ อีกหนึ่งบริษัทนะครับที่ผมมองว่ามีความน่าสนใจนะครับก็คือตัว Regeneron นะครับตัวนี้เป็นบริษัทที่เรียกว่ามีการคิดค้นเกี่ยวกับโรคการพัฒนาโรคตาโรคมะเร็งหรือว่าโรคหัวใจนะครับซึ่งตัวนี้เขาไม่ได้แค่เป็นการคิดค้นการรักษาแบบใหม่นะครับเขามีการเรียกว่านำยีนเข้าไปค้นพบเข้าไปเจาะดูนะครับว่ายีนของมนุษย์คนนี้ที่มันมีโรคเหล่านี้มันมีข้อบกพร่องตรงไหนแล้วก็ยาที่ผลิตออกมาเนี่ยจะเป็นยาที่ผลิตออกมาต่อคนคนนั้นโดยเฉพาะที่มีการยีที่มียีนที่ไปรับรู้เรื่องราวเหล่านี้โดยเฉพาะนะครับ อีกหนึ่งบริษัทนะครับเอ่อ Alexion นะครับเป็นบริษัทที่เรียกว่าผลิตตัวยาคุมคุ้มกันให้กับโรคของหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดนะครับต้องตอบว่าโรคหลอดเลือดเนี่ยเป็นโรคที่เรียกว่าเป็นทั่วร่างกายของมนุษย์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจหรือว่าหลอดเลือดต่างๆที่ไปอยู่ตามร่างกายแล้วนะครับตรงนี้ Alexion เนี่ยก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่ได้ว่ามีความน่าสนใจในการผลิตยาส่วนนี้ซึ่งตอนนี้บริษัท AstraZeneca เนี่ยได้ take over ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เรามาดูเรื่องอันนี้เราได้พูดถึงสิบผู้เล่นผมได้ยกตัวอย่างประมาณสามบริษัทนะครับของสิบผู้เล่นที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกเรามาดูเรื่องของสิบผู้เล่นที่ผมมองว่ามันจะมีเรียกว่าความสำคัญในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาโลกการแพทย์ใหม่ๆที่จะมีคนเข้ามารับรับการรักษาเนี่ยเรามาดูกันว่า ยกตัวอย่างรอบนี้สิบคนนี้จะมีใครกันบ้างที่น่าสนใจนะครับผมยกตัวอย่างมาประมาณสามคนนะครับคนแรกนะครับคือ Tomorrow Life Science นะครับอันนี้เป็นบริษัทที่เรียกว่า โลกอนาคตก็ต้องตอบว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าคนเนี่ยมีลูกกันน้อยลงมีลูกกันยากมากขึ้น Tomorrow Life Science เนี่ยก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่โฟกัสทางด้านของเรื่อง ไอ วี เอฟ ที่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บรักษาตัวอ่อนการเก็บรักษาไข่คือต้องตอบว่าคนเราเนี่ยครับในช่วงอายุคนเนี่ยจะมีความสมบูรณ์ของร่างกายเนี่ยอยู่ช่วงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรียกว่าถ้าคนยังไม่มีความพร้อมก็จะไปเรียกว่าไปเก็บรักษาไข่ไว้ก่อนซึ่งการเก็บรักษาของพวกนี้มันเป็นเรียกว่าการเก็บรักษาในระยะยาวเพราะฉะนั้นเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆตรงนี้ Tomorrow Life Science ก็เป็นหนึ่งคนที่เรียกว่ามีการโฟกัสทางด้านนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เรียกว่ามีความเรียกว่าเทคโนโลยีต่างๆที่เขาเข้ามาใช้เนี่ยเรียกว่านำสมัยระดับโลกเลยครับโดยล่าสุดนะครับตัวของ Boston เนี่ยเอ่อ <coughs> Boston โดยล่าสุดนะครับตัวของ Boston ไอ วี เอฟ เนี่ยก็ได้มีการเรียกว่าเอ่อเข้าไปลงทุนกับตัว Tomorrow Life Science นะครับโดยต้องการเทคโนโลยีของตัว Tomorrow Life Science เนี่ยมานำใช้ในการทำ ไอ วี เอฟ ครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ Strata Oncology นะครับอันนี้เกี่ยวกับโรคมะเร็งโดยเฉพาะเลยต้องตอบว่า Strata นะครับเป็นคนที่โฟกัสกับการค้นพบโรคมะเร็งใหม่ๆวิธีวินิจฉัยวิธีรักษาโรคใหม่ๆของ ตัวโรคมะเร็งนะครับซึ่งต้องตอบว่าสิ่งที่เขาค้นพบเนี่ยคือตัวของ Strata เอ็น จี เอส นะครับเป็นวิธีการตรวจสอบโรคมะเร็งแบบใหม่จากเดิมนะครับเราเนี่ยต้องเรียกว่าถ้าสมมติคนเราเป็นมะเร็งที่จุดหนึ่งเนี่ยเราต้องผ่าเนื้อเยื่อส่วนนั้นเข้าไปตรวจแต่ Strata เนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าใช้แค่เนื้อเยื่อเล็กลงกว่าเดิมสิบเท่าแล้วก็สามารถทำให้การตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็ใช้เวลาน้อยลงตรงนี้เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีแบบใหม่ของวงการวงการการแพทย์เลยไม่ว่าจะเป็นวงการไบโอเทคหรือวงการการรักษาโรคมะเร็งเนี่ย Strata ก็เป็นหนึ่งคนที่เรียกว่าเป็นผู้นำในวงการการรักษาโรคมะเร็ง แล้วก็ล่าสุดนะครับตัวเอ่อไฟเซอร์นะครับกับ Merck นะครับได้เรียกว่าลงทุนกับตัว Strata เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเขามีการโฟกัสกับการรักษาโรคมะเร็งแบบใหม่ อ่าอีกหนึ่งบริษัทนะครับที่ผมมองว่าจะเป็นเรียกว่าเทคโนโลยีก้าวหน้าในอนาคตเลยคือตัว Emulate นะครับ Emulate เนี่ยเป็นบริษัทที่เรียกว่านำเซลล์ของเราเนี่ยมาปลูกมาเรียกว่ามาวิจัยมาศึกษาว่าเซลล์เราเนี่ยที่เรามันมีเรื่องของข้อบกพร่องหรือว่าเป็นปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร โดยเขาเนี่ยจะนำเซลล์ที่เอ่อเรียกว่าตัดมาจากส่วนของร่างกายมนุษย์เนี่ยครับมาวางบนแผ่นเนื้อเยื่อไมโครชิปแล้วก็ฝังเข้าไปแล้วให้เนื้อเยื่อเหล่านี้มีการเติบโตเพื่อมาดูว่าปัญหาต้นตอของปัญหาที่เราเป็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมะเร็งลำไส้อักเสบหรือเรื่องของปอดอักเสบตรงนี้มันเกิดจากอะไร ซึ่งตรงนี้จะเป็นเรียกว่าเทคโนโลยีในอนาคตที่คนน่ะเริ่มหันมาสนใจ ซึ่งต้องตอบนะครับว่าส่วนนี้ได้รับเงินลงทุนไปในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะมาก ทีนี้เรามาเช็คมาเช็คดูกันนะครับว่าบริษัทในไทยเองเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับผมก็ยกตัวอย่างมาให้ สาม บริษัทคร่าวๆนะครับหนึ่งเลยคือตัวสยามไบโอไซเอนซ์สยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยต้องตอบว่าเขาเป็นเรียกว่าเป็น leader ของการผลิตยาผลิตวัคซีน หรือสิ่งต่างๆที่อยู่ในวงการการแพทย์ของประเทศไทยมาอย่างนานนะครับต้องตอบว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัวสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยได้มีการจัดตั้งตัวบริษัทเอ่อเอบินิสขึ้นมานะครับเป็นบริษัทที่เรียกว่าส่งออกผลิตยาแล้ววัสดุเกี่ยวกับยาเนี่ยครบวงจรเลย อีกหนึ่งบริษัทนะคือตัว InnoBioCosmed นะครับคืออันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของครบวงจรตัวเครื่องสำอางว่าเกี่ยวกับ วัสดุเสริมสวยความงามนะครับ อีกหนึ่งบริษัทเลยที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับก็คือตัว บี ดี เอ็ม เอส นะครับก็ต้องตอบว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย บี ดี เอ็ม เอส เพิ่งประกาศข่าวไปเรื่องของ บี ดี เอ็ม เอส X ตัว Novogene เอ ไอ ที นะครับแล้วก่อตั้งเป็น N-Health Novogene นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเออเป็นศูนย์ genomic หรือว่าศูนย์เกี่ยวกับการวิเคราะห์เอ่อจีนของมนุษย์นะครับซึ่งต้องตอบว่าในประเทศไทยเองเนี่ยเออยังเรียกว่ายังไม่มีศูนย์ใหญ่ๆแบบนี้เลยการที่ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยก้าวเข้ามาทำตรงนี้หมายความว่าเขาเห็นความสำคัญของการเติบโตไบโอเทคและในอนาคต อีกหนึ่งอย่างนะครับคือเรื่องของ genomic ในประเทศไทยเองเนี่ยประเทศไทยนะมีการวางแผนภาพระยะยาวนะครับว่าอยากให้ประเทศไทยเนี่ยมีเรียกว่าเป็นศูนย์รวม การแพทย์ทางด้าน genomic เนี่ยเป็น Southeast Asia เลย เพราะฉะนั้นการที่ บี ดี เอ็ม เอส กระโดดเข้ามาตรงนี้มันจะเรียกว่าความสำคัญทางด้านยีนเนี่ยจะเริ่มเห็นความสำคัญมากในอนาคตมากขึ้น อีกตัวหนึ่งนะครับตัว บี เอช นะครับก็ต้องตอบว่าตัว genomic เนี่ย บี เอช ก็มีเหมือนกันแต่สิ่งที่ บี เอช อ่ะมีสิ่งที่แตกต่างกันจากเพื่อนก็คือตัวของ precision medicine นะครับคืออันนี้เป็นวิธีการรักษาการแพทย์ที่แบบตรงจุดเลย เช่นสมมุติว่าคนนึงบอกว่าป่วยรู้สึกป่วยไม่ดีทางด้านเกี่ยวกับทางด้านท้องก็ไปตรวจสแกนป่วยให้เจาะจงให้ลึกเลยว่าคุณเป็นอะไรกันแน่ตั้งแต่การเอาตรวจเนื้อเยื่อแต่ละชิ้นแต่ละต่างๆเนี่ยเข้ามาตรวจ อย่างเช่นตรงนี้นะครับเขามีการยกตัวอย่างเรื่องของ cardio insight นะครับคือการเอาชิ้นเนื้อเนี่ยมาตรวจแล้วก็หาว่าคนนี้เป็นโรคหัวใจแบบการเต้นผิดจังหวะหรือการเป็นโรคหัวใจปกติทั่วไป ซึ่งต้องตอบนะครับว่าการจะค้นพบในสิ่งอะไรเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมาก การที่มนุษย์เนี่ยเรียกว่าต้องมานั่งหานั่งจับแต่ละจังหวะเนี่ยมันจะยากมาก เขาเลยมีการนำตัวของ ไอ บี เอ็ม Watson นะครับคือนำเข้ามาใช้ช่วยตรวจสอบช่วยเรียกว่าหาสิ่งที่เหมือนกันในหลายๆโรคร้ายแรงเข้ามารวมกันตรงนี้ ทีนี้ผมได้พูดไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิบผู้เล่นระดับโลกสิบ บริษัทสิบ บริษัทที่เรียกว่าน่าสนใจในในภาพของปี สองพันยี่สิบสาม ยาวไปถึงปี สองพันสามสิบ นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ ก็ต้องบอกว่าข้อกฎหมายในประเทศไทยเนี่ยยังเรียกว่ามีข้อจำกัดอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ดี เอ็น เอ หรือเรื่องของการทำศูนย์จีแพทย์จีโนมิกนะครับ ก็ต้องตอบว่า ประเทศไทยเองเนี่ยพอมันมีข้อจำกัดแบบนี้ทำให้การพัฒนาหรือว่าการโฟกัสในเรื่องของการจะไปแยกดู ดี เอ็น เอ ว่าคนนี้เป็นโรคอะไรคนนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะค่อนข้างมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าจากประเทศไทยเนี่ยเขาได้มีการวางแผนทางด้านยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าอยากให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นเรียกว่าศูนย์การแพทย์ทางด้านจีโนมิกระดับ Southeast Asia เพราะฉะนั้นการที่มันมีแบบนี้มันหมายความว่ามันจะมีเรื่องของการ improvement หรือการพัฒนาต่อยอดทางด้านข้อกฎหมายในประเทศไทยแน่นอน ซึ่งผมเชื่อว่าตรงนี้มันจะเป็นเรียกว่าสิ่งที่น่าสนใจ น่าติดตามในอนาคต และมันจะเป็น catalyst catalyst หลักให้กับกลุ่มการแพทย์ไบโอเทคในอนาคตครับ งั้นวันนี้หลักทรัพย์บัวหลวงของเราก็มานำเสนอเกี่ยวกับตัว Biotech Part สอง แล้วเราหวังว่านักลงทุนเนี่ยจะชอบความรู้ที่ผมแชร์ให้ฟังกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ